สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของ Primpy นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในช่วงใช้จริงไม่อวยจ้า ซึ่งวันนี้นะคะ Primpy จะพูดถึงรองพื้นสำหรับคนที่มีสภาพผิวค่อนข้างแห้งนะคะ หรือว่าผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะ ก็จะเป็นรองพื้นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่น Dior Capture Totale นะคะ Triple Correcting Serum Foundation SPF 25 นะคะ ความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นรองพื้นเนื้อเซรั่มที่ผสมบำรุงเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะช่วยบำรุงในเรื่องริ้วรอยจุดด่างดำแล้วก็ช่วยทำให้ผิวอ่ะผ่องกระจ่างใสดูสวยมากขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ เวลาลงผิวนะคะ จะเกลี่ยง่ายขนาดไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ คือมีความเหลวหน่อย แล้วเราก็วอร์มเนื้อรองพื้นนิดนึงนะคะ คือเนื้อเขาเกลี่ยง่ายมากค่ะ ตัวนี้คิดว่าแบบเหมาะกับคนผิวแห้งมากๆเลย หรือว่าคนที่ผิวผสมผิวขาดน้ำนะคะ เพราะว่าเนื้อรองพื้นมันเกลี่ยง่ายมาก มันเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ การปกปิดก็อยู่ในระดับแบบปานกลางนะคะ ไม่ได้แบบปกปิดหนามาก แล้วว่าเบอร์ 020 มันค่อนข้างแบบเข้มกว่าผิวไปนิดนึงนะคะ มันค่อนข้างออกแดงชมพูไปหน่อย แต่ว่าพอลงไปแล้วก็กลืนๆไปกับผิวอยู่นะคะ อันนี้ 6 ชั่วโมงผ่านไป ก็มีอยู่แบบห้องแอร์บ้างร้อนบ้างนะคะ ผิวก็คือยังสวยมากอยู่ค่ะทุกคน มันแบบเบาสบายไม่หนักหน้า แล้วก็ไม่เป็นคราบไม่ตกร่องเลย คือชอบมาก ถือว่าโอเคเลยนะคะ อันนี้ก็คือให้ดูใกล้ๆ T-zone ก็มีความมันบ้างนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ซับหน้านะคะ ถ้าถามว่าโดยส่วนตัวใช้แล้วชอบไหมชอบนะคะ เพราะว่ามันให้ผิวที่แบบดูเป็นงานผิวแล้วก็ดูเป็นผิวเราดีค่ะ มันทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีขึ้น แล้วก็มีความชุ่มชื้นด้วยอะค่ะพอลงผิวแล้วมันก็ติดผิวดี แต่ว่าการปกปิดมันไม่ได้สูงมากนะคะ การปกปิดมันจะแบบปานกลาง เหมาะกับใช้เป็นแบบ everyday use นะคะ เบาสบายผิวดี เหมาะกับใช้ได้ในทุกวันเลย เพื่อนๆอาจจะต้องลองไปเทสสีที่เคาน์เตอร์ของเขาก่อน เพราะว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่าตอนกดอะตอนแรกอะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ สีอย่างเช่นเบอร์ที่พิมพ์ใช้นะเป็นเบอร์ 020 ตอนกดออกมามันจะรู้สึกว่าแบบติดชมพูติดแดงไปหน่อย แต่พอลงที่ผิวแล้วอะค่ะ พอเวลาเซ็ตตัวมันก็จะกลืนไปกับผิวเลยนะคะไปลองเล่นกันได้นะคะที่เคาน์เตอร์ของ Dior นะคะสำหรับวันนี้ Primpy ต้องลาไปก่อนนะ แล้วก็พบกันในวิดีโอหน้านะคะ ก็พยายามจะทำคลิปดีๆออกมานะคะ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าแบบ Primpy แบบลองใช้ของแล้วแบบตัวไหนดีไม่ดียังไงนะคะ ก็จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังเนาะแบบมาแชร์กัน